สวัสดีครับ FttxThai นะครับ วันนี้เราจะมาโชว์ชุดเล็กนะครับ ราคาประหยัดสำหรับไว้ทำงานนะครับ ตัวชุดเล็กก็จะมีประกอบไปด้วย คีมสองตัวนี้นะครับ ไว้สำหรับตัดสาย FTTX โดยเฉพาะนะครับ อ่า ครับผม แล้วก็ตัวกระเป๋าไว้สำหรับใส่ตัวอุปกรณ์สองตัวนี้ แล้วก็ ตัวอีกตัวหนึ่งที่ที่ขาดไม่ได้ก็คือตัว เคเบิลนะครับ เป็นตัวตัดนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเต็ม ตัวเต็มตัวนี้จะมีตัวแจ็คเก็ตตรงนี้อยู่ แจ็คเก็ตตัวนี้ไว้สำหรับตัดสายตัว patch cord นะครับ ซึ่งถ้าในกรณีเป็นใช้กับงาน FTTX เราจำเป็นต้องถอดตัวแจ็คเก็ตตัวนี้ออกนะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นผมจะนำตัวที่ ตัวที่ถอดแจ็คเก็ตตัวนี้ออกแล้วมารีวิวกันให้ดูนะครับ ว่าอุปกรณ์ชุดนี้สามารถทำอะไรได้ นะครับ ราคาชุดนี้ก็ไม่แรงนะครับ สนใจติดต่อมาได้ครับผม อ่ะ ตัวเคเบิลตัวนี้คือผมถอดตัวแจ็คเก็ตออกแล้วนะครับ นะครับผม ชุดนี้จะต่างกับชุดก่อนหน้าที่ผมเคยจำหน่าย ซึ่งก็ยังจำหน่ายอยู่ จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตัดรุ่นเก่า นะครับ เก่าไหมก็คือแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ตอนนี้ราคาจะประหยัดกว่าตัวนี้ นะครับ ตอนนี้คือมันจะเป็นแบบนี้ แล้วปิดฝาลงมาแล้วเราต้องสไลด์เอง นะครับ สำหรับช่างคนไหนที่เป็นช่าง สาม บี บี ก็อาจจะคุ้นกับตัวนี้นะครับ ส่วนช่าง ถ้าช่างคนไหนที่เคยทำงานกับทาง True ตัวนี้ก็อาจจะ ผมว่าคงคุ้นๆกันนะครับ เดี๋ยวผมหลักการให้ดูนะครับ ตอนนี้จะเปิดขึ้นมาปุ๊บ อ่ะ คุ้นไหมครับ เหมือนฟูจิคาร่าไหมครับ นะครับ สไลด์เข้าไปแล้วก็ ปุ๊บ นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดเล็กนะครับ ราคาไม่แรง สนใจติดต่อมาได้สำหรับพร้อมใช้งาน สำหรับทำงานได้นะครับ ช่างคนไหนอยากเป็น starter ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม และนอกจาก นอกจากนี้เราก็จะมีพวกอุปกรณ์อื่น เช่น เลดไลท์นะครับ แล้วก็ตัวพอมิตัว พอมิเตอร์ ตัวนี้นะครับ พอมิเตอร์จะอ่านค่าอะไรได้บ้าง ดูเออ พอดีผมไม่ได้ใส่ฐาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมารีวิวตัวพอมิเตอร์นี้ให้ชมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่า มันทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็น power meter ไว้สำหรับวัดแสงนะครับ ตอนนี้ก็ พวก สาม บี บี ก็ใช้กันนะครับ หรือว่าใครที่จะรับงาน ซี ซี ที วี ซี ซี ที วี Fiber หรือว่า Internet Fiber ในโครงข่ายส่วนบุคคล อ่า ก็สามารถรับตัวนี้ไปได้นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ คู่นี้ก็บอกเลยนะครับ ไม่ถึงหมื่นนะครับผม แต่ก็ราคาขึ้นกับตัว Red Light นะครับ Red Light ตัวนี้เป็นตัว สิบ มิลลิวัตต์นะครับ ราคาก็จะอาจก็จะแพงกว่าตัว หนึ่ง มิลลิวัตต์นะครับ ครับผม ก็ฝากไว้นะครับ ชุดเล็กชุด starter ประกอบไปด้วยตัวเคเวอร์นะครับ แล้วก็ตัวครีมเขียวไว้สำหรับสำหรับอะไรสำหรับปอกชีนนี่ครับตัวสายไฟเบอร์ ด้านในมันจะมีสเกลอยู่นะครับ สมมติว่าเรา เราปอกที่ห้า ห้าเซนก็คือห้าสิบ ห้าสิบนี่คือห้าสิบมิลนะครับ บีบปุ๊บ แล้วแต่ความถนัดช่างครับ อันนี้ผมใช้ดึงออกมานะครับ แล้วก็ตัดตัวนี้ยังมีชิลยังมีตัวสายติดออกมาด้วย สายแข็งทิ้ง อันนี้เป็นสายสองสีนะครับ สายไฟเบอร์ทางทางร้านผมก็มีจัดจำหน่ายเหมือนกันนะครับ สองข้อหนึ่งข้อ แต่เป็นสาย FTTX นะครับ สำหรับตัวสายใหญ่ เร็วๆนี้จะหานำเข้ามาให้ครับ อ่าแล้วครีมเหลืองใช้ยังไง ครีมเหลือง ครีมตอนนี้ ถ้ารูใหญ่ไว้สำหรับปอกสาย patch cord นะครับ รูเล็กเราไว้สำหรับปอกชิวตัวนี้นี่แหละนะครับ ไว้สำหรับปอกชิวแก้ว หักมาคอปุ๊บนะครับ แล้วก็ล็อก แล้วก็ลูดรูดอ้าวหัก หักครับผม